โลก ดาวอังคาร ดาวพฤหัสบดี ดาวเสาร์ ดาวยูเรนัส ดาวเนปจูน
ไหนไหนไหน มันเป็นอะไรเนี่ย
เรียกว่า ดาวเคราะห์ องค์ประกอบของระบบสุริยะ ที่อยู่ บน
เอาไอ้ดินเป็นอะไรมา ไอ้ดินเป็นอะไรมาน่ะ ทำไมท้องป่องเลยน่ะ ไอ้น้ำได้อะไรมา มันคืออะไร ไอ้น้ำทำอะไรเนี่ย โอ้ย โอ้ย
ไม่